ครับผมสวัสดีครับพบกับแอดมินจากเพจหมาล่าเนื้อนะครับวันนี้แอดมีสินค้าชุดประหยัดนะฮะมาแนะนำนั่นคือปืนหนังสติ๊กท่อคู่นะครับปืนหนังสติ๊กท่อคู่รุ่นท้ายกุดปืนหนังสติ๊กท่อคู่รุ่นท้ายกุดนะฮะในราคาเพียง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทอ่ะมีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากตัวปืนนะครับลูกเหล็กขนาดแปดมิลลิเมตรอ่าหนึ่งร้อยนัดนะครับลูกดอกยิงปลาสองดอกนะครับยางแบนสำหรับยิงลูกเหล็กสามชุดนะอ่ายางสำหรับยิงลูกดอกยิงปลานะครับหนึ่งชุดนะครับทั้งหมดนี้จัดให้มาเลยเต็มๆนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวมาบอกอ่ะในจุดเด่นของเจ้าตัวนี้นะครับเนี่ยเขาเหล็กหนานะครับแข็งแรงทนทาน แน่นอนนะครับใช้เป็นอ่ายางแบนนะครับให้การจ่ายแรงที่ดีนะครับนี่นะครับความยาวใช้ได้เลย เนี่ยระยะยืดอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะฮะเนี่ยง้างให้ดูเลย แบบนี้นะครับนะฮะ นี่นะครับ ปืนหนังสติ๊กท่อคู่รุ่นท้ายกุดนะฮะอา สินค้าของทางร้านนะฮะทุกรุ่นทุกแบบมีประกันและฟรีค่าซ่อมบำรุงจากช่างผู้ชำนาญงานนะครับสนใจสินค้าข้อความเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ขอบคุณครับ